สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่วัดเขาตะแบกที่จังหวัดชลบุรี แต่ว่าตอนนี้คือเสียวมาก คือ บรรยากาศตอนนี้คือมันร้อนแล้วมันก็ วิวดูวิวสวย แล้วดูวิวข้างล่างที่พื้นสิ ทุกคน คือมันเสียวมาก ขาสั่น โอ้ my god เสียวอยู่นะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคน
ที่ไหนครับ
เขาตะแบก มาวันธรรมดานะคะ วันพฤหัสคนก็จะ น้อยดี ไม่ต้องไปแย่งกับใคร ตอนปิดเทอมไม่ได้มา เพราะเราคิดว่าคนน่าจะเยอะ โอ้ สุดยอด คือไม่กล้าเดินค่ะ ยอมรับว่าไม่กล้าเดินแล้วก็มันขามันสั่นขอเดินมุมๆตรงนี้แล้วกันเนี่ยทางเดิน ไม่กล้าเดิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ค่อยๆเดินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพัก ไปเจอกันเดี๋ยว ลงสะพานก่อน ติดตามกันนะคะ